เห็นไหมพอป้าเห็นยังลูก เขาวันเฉลิมมันหรอ
โอ้ โอ้ โอ้โห
อือวันเฉลิมวันเฉลิม
เห็นไหมเนี่ย
อือ เห็นไหมพอป้าเห็นเปล่าเห็นยัง นอนให้ดีแต่ลูกนอนให้ดี
ว้า ว้า
เออ
ว
นอนดีเร็ว นอนดี
หมดยังมันจุดตั้งแต่ตรงอยู่ที่ตลาด
อืม
คูขวางแล้วเราเพิ่งมาถึงปลายๆแน่เลย
อืม
จบอ๋อมีอีกมีอีก
ยังมีไม่จบไม่จบง่ายหรอกโน้โน้พอฟ้านั่นดูเห็นป่ะ
ตุ้ม
อืมเห็นไหม
พอไฟเห็นไหม
เห็นไหมอืม
ฮะ อ้าวดูไม่เป็นดูไม่เป็น
เอาหูไหนหูหูก็ไม่เห็น
ไปแล้วไปแล้ว
มันดูก่อนนะ ไอ้ไอ้หูอืมลงนะ
ปั๊ม
เดี๋ยวติด
ให้ ถ้าเขายังจุดอยู่นะ
อืม อ่ะอ่ะเอาเลยโอ้โน้โน้
โอ้โห
โน้โอ้ยเห็นยังเห็นนะเห็นไหมเห็นไหมพลุ น้องเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม
นั่นแหละเห็นไหมเนี่ยที่พ่อพามาดูอะ
โอ
ว้าว อ่าเอ้อตรงไหนตรงไหนดูตรงไหน้ได้อันนี้
โอ ดูตรงไหนได้ก็ดูตรงนี้ได้อย่างเดียว จุกรูมาแล้วปุ้ม
โอ้ นั่นน้องดูนั่นน้องดูนั่นน้องน้องน้อง นั่นอืมเห็นเปล่าน้องเห็นไหมหมดจะดูตีน
ดูเห็นไหมเห็นไหม เห็นเห็นเห็นมานั่งนี้ไหมนั่งนี้ไหม
ไปไปนั่งกับพ่อเร็ว
เร็ว
นั่งกับพ่ออืมไป
โอ
อื้มอืม
ง่วงแล้วแม่
อืม
<laughs>
จ้างให้มันไปดูเดี๋ยวมันไป
ตุ้ม
ให้มันได้รู้จักอ่ะไปนั่งกับพ่อนะเออไปเลยไปเลย
นู่นเห็นไหม นู่นนู่น
เห็นไหมเห็นไหมไปดูเลย
โอ้ เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
อืม
ว้า
นี่แหละเขาเรียกพลุลูกเออเห็นไหม
ว
นี่รีรีเสียง้ให้ได้ยินนิดนิดสิ
โอ เอาแค่นั้นพอไหม อยู่ในนี้มันตุบตุบตุบพออย่ามันดังปุ้งปุ้งโอ้โห โอ้โอ้
นี่แหละเนี่ยที่เขาพามาดูอ่ะ
ชอบไหม
จะมาพลุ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 
พอฟ้าชอบไหม Firework ก็คือดอกไม้ไฟ
เนี่ย
หรือพลุ
พลุพลุ เนี่ยเขาวันในวันพระราชินี
วันพระราชินีไง
วันพระราชินีวันเฉลิม
นั่นไง
อ่ามาอีกแล้ว
นั่นไง สวยไหม
ใช่ไหม มามามาอีกแล้วปุ่ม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 
สวยสวย มาแล้ว
อืมเอาอีกปุ่ม
ตั้ม
เอา เอา เอาน้องไม่ดู
กลัว
กลัวกลัวทำไมเนี่ยอยู่กับพ่อ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้อง
อืมอยู่กับพ่ออืม
กลัวไฟเหรอ
กลัวไฟ
อ๋อกลัวไฟไม่ดู
รู้ด้วย ถ้าไฟแล้วไม่ดี
เอ่อท่านผู้ชมครับเด็กกลัวครับขออนุญาตยุติก่อน